ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับรัฐบาลไทยเฮาก็ออกเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ โอ้มันเลขมาออกจังสี่พี่น้อง สี่สามสี่ ห้าศูนย์สาม งวดก่อนออกห้าศูนย์สี่งวดนี้ออกห้าศูนย์สาม ครับส่วนเลขล่างกับแปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ แปดสามเก้า หน้าครั้งที่สองเก้าเจ็ดห้า ท้ายครั้งที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดท้ายครั้งที่สองหกสี่เจ็ดนะพี่น้อง ครับเอาจดไว้เบิ่งนะพี่น้องเด้อเลขหน้าเลขหลังท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะพามาเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามีอาจารย์ในแดเข้าอาจารย์ในแดหลุดนะพี่น้อง ครับ เอาชุดสรุปได้อพี่น้องเนาะพ่อแต้มลืมให้เบิ่ง ครับสรุปรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ ครับศูนย์พี่น้องดู คะแนนบ่มีมาพี่น้อง ศูนย์สามคะแนนน้อยมานะครับ มานี่แปด แปดมีคะแนนหนึ่งมา เก้านี่ก็ฮู้ว่าเด่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเก้าก็มา ล่าง ห้า ก็เด่นอยู่ห้าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพอแต้มเอาเป็นตัวรอง ครับส่วนสองบ่มาเนาะพี่น้องเนาะสอง เด่นบ่มา มาเก้าพี่น้อง เก้ามาล่าง ครับส่วนห้านี่มาหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขวิ่งนะพี่น้องคันวิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะสองกับเก้า ครับเก้ามาล่างแต่พอเตรียมให้เป็นเลขล่างอย่างเดียวเก้า นะครับ เอาก็ถือว่า มาตัวหนึ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะสองกับเก้าตัวเด่นมาเก้า นะครับ เอาพอเตรียมสิพามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เขาอาจารย์ในได้รุดนะครับ ครับพ่อแต้มเริ่มจากปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษฟันธงบนล่าง มีเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ออกแปดเก้าเจ็ดเก้าสองเก้า ครับแต่ว่าเลขวิ่งมันอยู่ชุดชุดนั้น นะครับ เอาหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มกับข้อกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผมรัฐบาลไทยอสมยศพี่น้อง อาจารย์สมยศ บนล่างวิ่งเก้ากับสี่ มาเก้าพี่น้อง สี่ บ่มา แต่ว่าจับคู่หลุดกันหลายนะพี่น้องเด้อโอ้สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองเก้าห้าเก้าสามเก้าหก กันเก้าสี่ ออกแปดเก้าเก้าแปดพี่น้อง ครับเขาจะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้ออาจารย์สมยศเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่สี่แยกคอกวัวพี่น้องเอาอีกแล้วสี่แยกคอกงัวงวดนี้ก็ มีแต่ศูนย์ตัวพี่น้องนี่นี่ในตารางนี่ ห้านี่ก็ไปหลักร้อย สองนี่บ่มา สองศูนย์สองสี่ห้าศูนย์ห้าสอง ออกศูนย์สามห้าศูนย์สาม หลุดคือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับเซียนหนองคายพี่น้อง ไปต่อที่เซียนหนองคาย โอ้เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูดสองกับเก้าเน้นที่สองพี่น้อง สองบอมามาเก้า เก้าหนึ่งเก้าหกเก้าเจ็ด ออกแปดเก้า เขาจะเลขวิ่งอีกเนาะครับเนาะเซียนหนองคาย นะครับ เอาพอเตรียมกับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับเขาจะเลขวิ่งกันพี่น้อง ครับไปต่อครับผม เลขลับวงใน เอา โอ้สามศูนย์เจ็ด มันออกห้าศูนย์สาม ผิดเลยนะพี่น้องเนาะผิดก็คือผิดแล้วนี่สี่กับเจ็ดบ่มาจากตัว นะครับ เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เลข เลขลับวงในพี่น้องสี่กับเจ็ดบ่มาหลุดนะครับ เอาหลุดก็คือหลุดไปนะครับงวดหน้าตามกันไหมพี่น้องเนาะ ได้แค่ศูนย์เจ็ดออกศูนย์สาม หวยซองเงินล้านพี่น้อง ครับหวยซองเงินล้านบนล่างสองกับเก้า สองกับเก้าเน้นที่สองบ่มาพี่น้องสอง มาเก้า เก้าศูนย์เก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ด จับคู่บ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับเขาจะเลขวิ่งนะครับ ก็เลขมาอายน้องเนาะพี่น้องเนาะแปดเก้าเก้าแปด จับคู่กับบ่ถึกเขาจะเลขวิ่งกันเนาะพี่น้อง อ่ะหวยซองเงินล้านงวดหน้าตามกันไหมเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด่นกำลังวันพี่น้อง เลขเด่นกำลังวันอยู่ในตารางมีแตา เก้าพี่น้อง ห้ากับเจ็ดเจ็ดไม่มามาห้าหลักร้อย นะครับโอ้ยศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ห้า ออกห้าศูนย์สาม <laughs> อ่ะหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นกำลังวันนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด่นมีที่มาพี่น้อง เลขเด่นมีที่มาบนล่างวิ่งรูดสองกับเก้าเน้นที่สอง สองกับบ่ไม้นะพี่น้องเนาะโอ้สภาพมันอัดมันนั่นแล้วสองนี่ ขับมาเก้าพี่น้อง เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าออกแปดเก้าจับคู่รุดอีกนะพี่น้อง เลขเด่นมีที่มาได้พี่น้องเด้อ ครับ ไปต่อครับผม เซียนชัยวานโอ้เซียนชัยวานพี่น้อง มาทั้งสองตัวเลย บนล่างวิ่งห้ากับเก้า ห้านี่มาหลักร้อยกันวิ่งก็ได้นี่นะพี่น้องเนาะ เรียกออกห้าศูนย์สามนี่ ครับส่วนเก้าเน้นที่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก ออกแปดเก้า รุดคือเก่าจับคู่พี่น้อง เซียนชัยวานนะติดตามได้เลขวิ่งบ่เคยหลุดนะพี่น้อง วิ่งเอาหากับเก้าได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม อันนี้คือของ ของปูศรีสะเกษชุดปล่อยตองงวดได้พี่น้องเด้อมีเลขวิ่งห้ากับเจ็ดเน้นที่เจ็ดเจ็ดบ่มานะพี่น้อง มาหลักลอยมาหา ศูนย์ห้า เลขล่างเห็นบ่ครับล่างสองกับสาม เน้นที่สองสองบ่มาครับพี่น้องมาสาม แต่ว่ามาบนนะพี่น้องเด้อศูนย์สามเห็นบ่ครับ ให้ล่างออกบนนะครับเด้อศูนย์สามเข้าตรงๆนะพี่น้องเลขปูศรีสะเกษนี่อันนี้ชุดปล่อยต่องวดนะพี่น้อง ครับ เอาเพื่อสรุปโค้งสุดท้ายบ่เขานะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ชุดต่องวดพี่น้อง ไปต่อครับผมอาจารย์เมง เด่นบนล่างพี่น้องห้ากับสามมาทั้งสองตัวเลยพี่น้อง ห้ากับมาหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ สามกับมานะครับ แต่ว่าจับคู่แปดห้าแปดสามพี่น้องจับคู่หลุด ครับชุดในนี้ก็มีแต่สาม ห้าบ่มีศูนย์ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดก็มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะมาล่าง โอ้มาแต่ใส่เนาะสี่บวกสี่เนี่ยอาจารย์เนาะ สี่บวกสี่เป็นแปดนั่นได้แปด ครับ ห้าแปด เอาเลขวิ่งเขาทั้งสองตัวพี่น้องเนาะเด่นบนล่างนะครับของอาจารย์เมง ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เมงเนาะครับเนาะ ครับมาวันที่สิบหกตามกันต่อพี่น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อกับสีเหลือตะหงพ่อแต้มพี่น้อง เอาชุดบนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ชุดบน ลักร้อยพ่อแต้มเอาให้พี่น้องผิดเด้อพี่น้องเด้อพ่อแต้มกราบขอโทษอะไรลักร้อยมันได้สี่สามสี่ห้าเนี่ย โอ้ยพ่อแต้มเอาให้ผิด ไล่ตา ครับบ่มาจักตัวพี่น้องสองกับหก จับคู่กระลุดไปอันนี้คือชุดบนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้วงชุดล่างพี่น้อง ล่างชุด ครับชุดปล่อยต่องวดครับล่าง ครับ ล่างวิ่งแปดกับเก้าพี่น้องมาน้ำกันแปดกับเก้ามาน้ำกันเลย ครับจับคู่กับรุดไปนะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมมาเน้นที่เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามออกน้ำกันแปดเก้า เก้าแปดกอดข้อกันมาเลย นะครับ เอาพอเตรียมขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ อันนี้คือชุดต่องวดนะครับ เอางวดชุดสรุปเด้อพี่น้อง สรุปกับคือเก่านั่นล่ะพี่น้องพอเตรียมมั่นใจแปดกับเก้า ก็เน้นเก้าคือเก้าแต่เป็นเก้าสาม เอาลอตเตอรี่ก็ ห้าหกใบนะพอเตรียมเก้าสาม นะครับบ่มา มานำกัน เอางวดหน้าเอาไหมเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้พ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ วันที่สิบหกเดี๋ยวเรียกล่างพ่อแต้มนี่ลงให้ก่อนพ่อแต้มคำนวณก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ เอออย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำ นะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ อ่ะงวดนี้บ่สมความมุ่งมั่นปรารถนา งวดหน้าเอามาเอากันใหม่อีกต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม